รูปแบบเป็นบริษัทมีสาขามากกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถยึดทรัพย์สินได้หลายร้อยล้านบาท ขณะที่เสี่ยวิชัยซึ่งเป็นหัวหน้าขบวนการหลบหนีไปได้ และจากการสืบสวนพบด้วยนะคะว่าขบวนการนี้มีเงินหมุนเวียนมากถึง สี่พัน ล้านบาทได้ค่ะ แล้วก็มีผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกว่า หนึ่งพัน คน แล้วก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุน ซึ่งเครือข่ายเงินกู้นอกระบบนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็มีการดำเนินการธุรกิจอย่างไรบ้างนะคะ ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชนิดาศรีอมรศาสตร์ค่ะ
รถยนต์และรถจักรยานยนต์กว่า หนึ่งร้อย คัน เงินสดสกุลต่างๆ เอกสารทางการเงิน และทรัพย์สินมีค่าหลายรายการ มูลค่าหลายร้อยล้านบาท เป็นของกลางที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ตรวจยึดได้ภายในบ้านพักของนายวิชัยปั้นงาม เจ้าพ่อปล่อยเงินกู้รายใหญ่ของประเทศและเครือข่าย หลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นบ้านพักในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา เครือข่ายเงินกู้นอกระบบของนายวิชัย เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีลักษณะคล้ายบริษัท แบ่งเป็นหลายฝ่าย อาทิฝ่ายกฎหมาย ฝ่ายบัญชี ฝ่ายเก็บเงินกู้หรือแก๊งหมวกกันน็อก กระจายสาขาออกไปทั่วประเทศกว่า หกสิบ สาขา แต่ละสาขาจะได้เงินลงทุนสาขาละ ห้าแสน บาท และมี account เข้าระบบคอมพิวเตอร์ของเครือข่าย เพื่อบริหารจัดการ จากนั้นแต่ละสาขาจะเริ่มปล่อยเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อ ยี่สิบห้า วัน ก่อนแจ้งยอดเงินผ่านระบบคอมพิวเตอร์ และโอนเงินแก่ส่วนกลาง โดยส่วนกลางจะตั้งกฎระเบียบสำหรับตัวแทน เพื่อให้เก็บเงินอย่างเป็นระบบ ซึ่งเจ้าหน้าที่พบว่าเครือข่ายนี้เปิดปิดบริษัทหลายครั้งเพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่ มีผู้ร่วมขบวนการในหลายระดับกว่า หนึ่งพัน คน และมีเงินหมุนเวียนกว่า สี่พัน ล้านบาท ผู้เสียหายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน
ทำการสืบสวนในเชิงลึก ก็จึงพบว่าเขาได้มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ สาขาต่างๆทั่วประเทศนะครับ ก็จะมีการ gen password กับ username ให้ ในการที่จะเคลียร์ยอดในการที่จะ รายงานผลประกอบการในแต่ละวัน นะครับ ก็จะมีการดำเนินการเป็นทางลับ นะครับ ก็คือใช้ username กับ password ตัวเอง login เข้ามายังส่วนกลาง นะครับ ว่ามีการดำเนินการเท่าไหร่วันนี้ตัดยอดที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้า ต้องการยอดเงิน ต้องการยอดเงินที่ลูกค้าจะเตรียมออเดอร์ไว้ในอีกเท่าไหร่ ส่วนกลางก็จะมีการถ่ายยอดนี้ลงไป ในสาขาทั้งหมดที่มีทั่วประเทศ แปดสิบ กว่าเนี่ยเขาถ้าใครดำเนินการที่ไม่เข้าเป้า นะครับ ที่ไม่เข้าเป้าเนี่ยเขาก็จะ มีวิธีการลงโทษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไล่ออกตัดเงินเดือนหรือมาตรการอย่างอื่น สวัสดิการอย่างอื่นถูกตัดหมด เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องใช้วิธีการ กระทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดำรงความเป็นผู้จัดการสาขา
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเอื้อประโยชน์ต่อเครือข่ายนี้ ทั้งในรูปแบบที่ปรึกษาโดยตรง ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่จับกุมและเคลียร์คดีให้ ซึ่งข้อมูลทั้งหมด DSI เตรียมขยายผลเพิ่มเติม ก่อนส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ
เองก็มีข้อมูลนะครับแม้ในเบื้องต้นเนี่ยยังปรากฏเพียงชื่อเล่นนะครับมีหมายเลขโทรศัพท์ แต่ว่าเราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าพิสูจน์ทราบว่าจริงๆแล้วคนเหล่านั้นคือใคร นะครับเราก็แยกดำเนินการในลักษณะว่าถ้าเกี่ยวข้องในในกลุ่มบนก็อาจจะร่วมกันกระทำความผิดกลุ่มบนก็หมายถึงว่ากลุ่มที่ให้คำปรึกษาเป็นที่ปรึกษาของบริษัท กลุ่มเหล่านี้ก็อาจจะใช้วิธีการดำเนินข้อหาร่วมกัน แต่ในกลุ่มที่เบี้ยใบ้รายทางที่ได้รับผลประโยชน์จากการไม่ดำเนินการตามกฎหมายเนี่ย เราก็อาจจะพิจารณาส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ ไม่ว่าจะเป็นปปท.ก็ดีนะครับหรือปปช.ครับ
เครือข่ายนี้ DSI ออกหมายจับแล้วสองคน ในข้อหาร่วมกันเป็นอั้งยี่ และประกอบธุรกิจให้สินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาต คือนายวิชัยปั้นงาม หัวหน้าเครือข่าย ซึ่งยังอยู่ระหว่างการหลบหนี และนายชัยวุฒิวิวัฒนอารีกุล พนักงานด้านไอที ซึ่งถูกควบคุมตัวได้ระหว่างเข้าตรวจค้น โดยสารภาพทุกข้อกล่าวหา ขณะที่เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบเส้นทางการเงิน พร้อมขยายผลออกหมายจับเครือข่ายเพิ่มอีกกว่า หนึ่งพัน คน วชิระภูพวกถ่ายภาพ ชนิดาศรีอมรศาสตร์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน